สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีและทักทายแฟนๆ คอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันก่อน ซึ่งเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลกับเราร้อยหลาหน้าเป้าสำหรับในวันนี้ผมก็จะได้มีเกม 5 คู่ กับโปรแกรมวันพฤหัสบดีที่ 29 มกราคม 2569 มาฝากกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมใหม่ในวันนี้ ก่อนอื่นเราก็มาสรุปผลงานที่ผมก็ได้ฝากให้ไว้ในค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับสำหรับผลงาน 5 คู่หน้าช่องที่ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา แนวทางที่ให้ไปมาตามนัดเข้าเป้าไปถึง 3 คู่ โดยคู่แรกทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของกาลาตาซาราย คู่นี้จบกันไปที่สกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ได้เฮเต็มๆเป็นคู่แรกครับ ส่วนเกมอีกคู่ก็จะเป็นผลงานของทางลิเวอร์พูลก็โชว์ฟอร์มโหด เปิดบ้านถล่มคาราบักไปด้วยสกอร์ 6 ประตูต่อ 0 คู่นี้ก็เข้าเป้าจุกๆไปอีก 1 คู่ครับ และผลงานคู่สุดท้ายที่ให้ไปเป็นทางนิวคาสเซิลบุกไปเสมอปารีสอย่างอึดอัดที่สกอร์ 1 ประตูต่อ 1 คู่นี้เราให้วางไปทางนิวคาสเซิลลุ้นเสมอ แล้วก็ยันเสมอได้จริง คู่นี้ก็เข้าเป้าไปแบบจุกๆอีก 1 คู่ครับ และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกัน ผมก็อยากฝากช่องทางติดต่อหลังบ้านที่ @100RA โดยในนี้นอกจากมีทีเด็ดประจำวัน ก็มีทีเด็ด VIP ให้ติดตามกันในทุกๆวันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปดูกันที่เกมคู่แรกของเรากันก่อนเลยครับ คู่แรกเราก็มาลุยกันที่กับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม เมื่อสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ายอดทีมจากอังกฤษ เตรียมเปิดนรกวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กในเวลาตี 3ตรง มาดูสถานการณ์ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรีฟอร์มโคตรดุครับรั้งอันดับ 5 ของตาราง แข่ง 7 นัด ชนะไปถึง 6 นัด ตัดมาดูทางฝั่งซัลซ์บวร์กปีนี้อาการค่อนข้างหนัก จมอยู่อันดับ 38 ของตาราง แข่งไป 7 นัด แพ้ไปถึง 5 มีแค่ 6 แต้มเท่านั้น ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุด วิลล่าโชว์เพิ่งบุกไปตบนิวคาสเซิลมา 2 ประตูต่อ 0 ความมั่นใจตอนนี้กำลังเต็มถัง ส่วนซอลซ์บวร์กนัดล่าสุดจะชนะบาเซิลมาได้ 3 ประตูต่อ 1 แต่ภาพรวมยังขาดความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเกมรับที่มักจะสติหลุดเมื่อเวลาโดนกดดันหนักๆ ขุมกำลังคืนนี้ วิลล่าจัดเต็มแน่นอนครับ มาในระบบ 4-2-3-1 มีเอมิเลียโน มาติเนสเฝ้าเสา แผงหลังวางเปาตอเรส ยืนคู่กับคอนซา แดนกลางใช้ตีละมันส์คุมจังหวะร่วมกับอามาดูโอนาน่า ส่วนแนวรุกนี่คือทีเด็ดครับ บูเอนเดีย มอร์แกนโรเจอร์ส และเจดอนซานโช จะคอยป้อนบอลให้โอลี่วัตกินส์ล่าตาข่าย ทางด้านฝั่งซอลซ์บวกมาในระบบ 4-3-3 ชุดนี้ส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่งพลังหนุ่มครับ นำโดยแมสบิสรุปในแดนกลาง และฝากความหวังไว้ที่ยอบี้แวเทเซนในแดนหน้า แต่ต้องเช็คฟิตแผงหลังหลายราย ซึ่งดูแล้วต้านทานลำบากครับ สำหรับไม้กั้นหน้าเสือ เปิดออกมาเกมคู่นี้ ไม้กั้นก็เปิดออกมาให้แอสตันวิลล่า1หรือบางเจ้าไหลไปถึง 1.251 ลูก ผมมองว่าโคตรถูกครับ เพราะวิลล่าในทั่วยุโรปภายใต้อูไนเอเมรีคือทีมที่เล่นแบบเน้นผลและเคี่ยวสุดๆ ยิ่งซอลซ์บวกเสียประตูนอกบ้านง่ายขนาดนี้ 1 ลูกมีแน่ๆ ไปลุ้นลูก 2 เฮเต็มกันได้เลยครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่วางวิลล่าตามหาลูก 2 ครับ คู่ที่ 2 เราก็มาลุยกันที่กับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกันต่อ เมื่อเจ้าบ้านโอลิมปิกลียง ยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พีเอโอเค ซาโลนิก้าทีมแกร่งจากกรีซในเวลาตี 3ตรง มาดูสถานการณ์บนตารางคะแนนกันก่อนครับ เจ้าบ้านโอลิมปิกลียง ตอนนี้รั้งอันดับ 4 ของตารางรวม แข่งไป 7 นัด ชนะไป 6 แพ้แค่ 1 มี 18 แต้มเต็ม ส่วนทางด้าน PAOK อยู่อันดับ 7 ครับ แข่งมา 11 นัด มี 17 แต้ม สถานการณ์ในยุโรปถือว่าประคองตัวได้ดีเยี่ยม แต่จุดที่น่ากังวลคือฟอร์มเยือนครับ พวกเขามีอัตราชนะนอกบ้านเพียง 20%เท่านั้น ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดลียงมาแบบเครื่องจักรสังหารครับ ชนะ 9 แพ้ 1 อัตราชนะสูงถึง 90%ล่าสุดเพิ่งถล่มเมสมา 5-2 ส่วน PAOK เองก็ไม่น้อยหน้า ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดล้มเรอัลเบติสมาได้ 2-0 ความมั่นใจมีครับ แต่ต้องดูว่าความสดจะสู้เจ้าถิ่นไหวไหม มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับลียงมาในระบบ 3-4-1-2 เน้นการครองเกมแดนกลาง และโจมตีจากวิงแบ็กแผงกลางมีจอมเก๋าอย่างกรองแตงโตลิโซคอยบัญชาเกม ส่วนแดนหน้าจับตาดูเจ้าหนูเอนริกครับ ตัวนี้คือทีเด็ดที่จะใช้ความสดฉีกแนวรับคู่แข่ง ฝั่ง PAOK มาในระบบ 4-2-3-1 เน้นความรัดกุมและสวนกลับ มีไทซอนเป็นตัวปั้นเกม โดยวางจอจอสเกียคูมาคิสยืนเป็นหน้าเป้า ชุดนี้เก๋าครับ แต่ความเร็วอาจเป็นรองแนวรับลียงชุดนี้พอสมควร สำหรับไม้กั้นหน้าเสือ เปิดออกมาเกมคู่นี้ ไม้กั้นก็เปิดออกมาให้ลียง 0.75 และขยับไหลไปถึง 1 ลูกในบางช่วง ผมมองว่าการที่ลียงขยับเป็นต่อชัดเจนขนาดนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในฟอร์มการเล่นที่ชนะมา 5 นัดรวดในทุกรายการ บวกกับสถิติในบ้านที่ยังไม่เสียแต้มให้ใครเลย ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่วางลียงลงเป็นยิงครับ คู่ต่อมาเรายังอยู่กับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในเวลาตี 3ตรง เป็นการดวลกันระหว่างตราหมาลีลยอดทีมจากฝรั่งเศส เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกแห่งป่าดำไฟบวก มาดูสถานการณ์ในถ้วยนี้กันก่อนครับ เจ้าบ้านลีลแข่งไป 7 นัด ชนะ 3 แพ้ 4 มีแค่ 9 แต้ม รั้งอันดับ 31 ของตารางรวม ปัญหาของพวกเขาคือความสม่ำเสมอครับ แม้ในบ้านจะพอมีลูกฮึดชนะได้บ้าง แต่ภาพรวมยังดูน่าเป็นห่วง ตัดมาดูทางฝั่งไฟบวกครับ สถิติสวยหรูจนน่าทึ่ง แข่ง 7 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 และที่สำคัญคือยังไม่แพ้ใครเลย ในรายการนี้รั้งอันดับ 9 ของตารางรวม ยิงได้ 10 และเสียแค่ 3 ประตูเท่านั้น ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุด ฟอร์มปัจจุบันลีลตอนนี้อาการหนักครับ แพ้รวดมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการ ล่าสุดเพิ่งโดนสตราบูกบุกมาถล่มคาบ้าน 1-4 เกมรับรั่วเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยครับ ส่วนไฟบวก อัตราชนะ 60%ฟอร์มกำลังมั่นใจ นัดล่าสุดเพิ่งชนะโคโลนมา 2-1 ความนิ่งและความมั่นใจคนละเรื่องเลยครับ มาดูขุมกำลังครับลีลของกุนซือเจ้าบ้าน พยายามแก้ปัญหาเกมรับด้วยการใช้ระบบหลัง 5 วางโอลิวิเยชิรูดกองหน้าจอมเก๋าเป็นหน้าเป้าคอยพักบอล ส่วนแดนกลางใช้อีธานเอ็มบัปเป้ลงมาขับเคลื่อนเกม แต่ดูเหมือนระบบนี้จะยังไม่คลิกเท่าที่ควรครับ ส่วนไฟบวกมาในระบบ 4-2-3-1 สมบูรณ์แบบทุกตำแหน่งครับ มีกินเทอร์คุมหลังบ้าน เอกสไตน์คุมกลาง และวางมาตอโนวิช ยืนเป็นหน้าเป้า ทีมชุดนี้เล่นด้วยกันมานาน ระบบทีมเวิร์กคืออาวุธที่อันตรายที่สุดครับสำหรับไม้กั้นหน้าเสือเปิดออกมา เกมคู่นี้ไม้กั้นก็เปิดออกมาให้ลีล 0.5 เมื่อทีมที่เกมรับพังทลายอย่างลีลต้องมาเจอกับทีมที่เขี้ยวลากดิน และยังไม่แพ้ใครอย่างไฟร์บวร์ก ผมมองไม่เห็นมุมไหนที่เจ้าบ้านจะชนะได้เลยครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ วางไฟร์บวกลุ้นบวกกันครับ และคู่ต่อมาในเวลาตี 3ตรง เป็นการพบกันระหว่างมิดทิลแลนด์ยอดทีมจากเดนมาร์กเปิดสนามรับการมาเยือนของดินาโมซาเกร็บขาใหญ่จากโครเอเชีย เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ปีนี้ฟอร์มในลีกเดนมาร์กคือพายุหมุนชัดๆครับ รั้งอันดับหนึ่งของตาราง แข่ง 13 นัด ชนะถึง 9 และที่น่ากลัวที่สุดคือสถิติในบ้านครับ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลย ตัดมาที่ทีมเยือนดินาโมซาเกร็บครับ ในเวทียุโรปปีนี้ดูจะกระท่อนกระแท่นหน่อยอยู่อันดับ 30 ของตาราง แข่ง 7 นัด ชนะ 3 แพ้ 3 ปัญหาหลักคือเกมรับครับ พวกเขาเสียไปถึง 14 ประตูจาก 7 นัด ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุด มิดทิลแลนด์ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ล่าสุดเพิ่งไปยังเสมอบรานมา 3-3 เกมรุกไว้ใจได้ แต่หลังยังมีรั่วบ้าง ส่วนซาเกร็บช่วงหลังเครื่องติดนะครับ ชนะถึง 6 จาก 10 นัดล่าสุด เพิ่งถล่มคู่แข่งในลีกมา 3-0 และชนะในยุโรปมา 4-1 ความมั่นใจกำลังพุ่งพล่านเลยครับ มาดูขุมกำลังที่คาดว่าจะลงสนามครับ มิดทิลแลนด์ของเรามาในระบบคลาสสิก 4-4-2 นำโดยกองหน้าตัวอันตรายอย่างโช และบรูมาโด โดยมีแผงกลางอย่างคาสติโลและบราโวคอยขับเคลื่อนเกม ส่วนฝั่งดินาโมซาเกร็บมาในระบบ 4-2-3-1 เน้นแพ็กกลางให้แน่น วางเบลโจยืนเป็นหน้าเป้า และมีสตอยโกวิชเป็นตัวทำเกม ชุดนี้ถือเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบ พร้อมเปิดหน้าแลกแน่นอนครับสำหรับไม้กั้นหน้าเสือ เปิดออกมาเกมคู่นี้ ไม้กั้นก็เปิดออกมาให้ มิดทิลแลนด์ 0.5 มิดทิลแลนด์ในบ้านคือของจริงครับ แม้ซาเกร็บจะฟอร์มดีในช่วงหลัง แต่เกมนอกบ้านในยุโรป พวกเขามักจะคุมสติไม่อยู่ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ วางมิดทิลแลนด์แสนสุขใจครับ และคู่ที่ 5 คู่สุดท้าย เป็นการเปิดสนามของพานาธิไนกอส ยอดทีมจากกรีซต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าเหลืองแดง เอเอส โรม่าจากอิตาลี ในเวลาตี 3ตรง เรามาเริ่มที่เจ้าบ้านพานาธิไนกอสกันก่อนครับ ในรอบที่ผ่านมา พวกเขาแข่ง 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 2 มีอยู่ 17 แต้ม รั้งอันดับ 8 ตัดมาที่ทีมเยือน เอเอส โรม่าแม้อันดับในตารางจะดูอยู่ที่ 13 แต่พวกเขามีเกมในมือที่น้อยกว่าชัดเจนครับ จุดที่น่ากลัวที่สุดของทัพหมาป่าชุดนี้ คือเกมนอกบ้านครับ สถิติการเล่นเป็นทีมเยือนในปีนี้ คือชนะ 100%เต็ม ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุด ความแตกต่างเริ่มชัดครับ พานาธิไนกอสของราฟาเบนิเตส เริ่มมีอาการแผ่วปลาย 3 นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลย แถมยิงประตูไม่ได้ถึง 2 นัด ล่าสุดเพิ่งโดน AEK เอเธนส์ถล่มมา 4-0 ขวัญเสียไปเยอะครับ ส่วนโรม่าฟอร์มกำลังสดครับ 3 นัดหลังไม่แพ้ใคร เก็บคลีนชีทได้ถึง 2 นัด แถมเพิ่งตบม้าขาวสตุตการ์ดมา 2-0 ในรายการนี้ ความมั่นใจตอนนี้คนละเรื่องเลยครับ มาดูขุมกำลังครับ พานาธิไนกอสมาในระบบ 4-2-3-1 มีอัลบองลาฟงเฝ้าเสา และวางเตเต้เป็นหน้าเป้า โดยกุนซือจอมแท็กติกอย่างราฟาเบนิเตส น่าจะเน้นรับให้แน่น แล้วรอสวนกลับตามสไตล์ถนัด แต่ฝั่งโรม่าของจานเปียโรกัสเปรินีนี่สิครับ น่ากลัว มาในระบบ 3-4-2-1 เน้นเกมรุกดุดัน แดนกลางมีคริสตันเต้คุมจังหวะ และแดนหน้ามีตัวทีเด็ดระดับโลกอย่างปาโบลดีบาล่า ประสานงานกับซูเล่ โดยวางดอนเยลมาเลนยืนเป็นหน้าเป้า ชุดนี้พร้อมเปิดแผลแนวรับเจ้าถิ่นได้ทุกเมื่อครับสำหรับไม้กั้นหน้าเสือเปิดออกมา เกมคู่นี้ไม้กั้นก็เปิดออกมาให้ AS โรม่า 0.5 หรือบางเจ้าไหลไปถึง 0.75 แม้อาจจะเป็นงานยากในการบุกมาเยือนกรีซ แต่ด้วยมิติเกมรุกที่หลากหลายกว่าของโรม่าและแท็กติกของกัสเปรินีที่เน้นบุกแหลกเพื่อเอาประตูทีมเยือน ผมมองว่าเจ้าบ้านต้านลำบากครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่วางโรม่าพาวินครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับโปรแกรมคู่บอลเด็ดๆวันนี้ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าใครต้องการทรรศนะเพิ่มเติม ทักหลังบ้านมาได้เลยนะครับที่ @100ra สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ